ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາພົບກັນກັບເຮົາເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍໃນຊ່ອງ Man tour. ມື້ນີ້ກະຊິມາເວົ້າເລື່ອງຂ່າວທີ່ວ່າກຳລັງເປັນກະແສຮ້ອນແຮງກັນເນາະ ກ່ຽວກັບປະເດັນຄວາມຂັດແຍ່ງລະຫວ່າງໄທກັບກຳປູເຈຍໃນເຂດຊາຍແດນ ເຊິ່ງວ່າກະມີການປະທະກັນ ແລະກະມີຄວາມສູນເສຍເກີດຂຶ້ນຢູ່ທາງຝ່າຍກຳປູເຈຍເນາະທຸກຄົນ. ກະຖືວ່າເປັນຂ່າວໜຶ່ງທີ່ວ່າຫຼາຍໆຄົນກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເກີດເນາະ, ກໍຖືວ່າມີຄວາມຂັດແຍ່ງ ມີການປະທະກັນໃນເຂດຊາຍແດນ ໃນຄວາມບໍ່ເຂົ້າໃຈ ແລະກະໃນການທີ່ວ່າຍັງບໍ່ສາມາດແບ່ງປັນເຂດແດນກັນແບບສົມບູນຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ກໍຖືວ່າມີການປະທະກັນ ແລ້ວກະມີຄວາມສູນເສຍເກີດຂຶ້ນ ຈົນເຮັດໃຫ້ມີຂ່າວອອກມາໃນຫຼາຍໆສື່ເນາະ. ບາງຊ່ອງກະຖືວ່ານຳສະເໜີ <laughs> ແບບຮຸນແຮງ, ແຕ່ວ່າບາງຊ່ອງກະນຳສະເໜີແບບຊອບໆຢູ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າໃນຂ່າວນີ້ກະເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນ ຫຼືວ່າຄົນທັງສອງປະເທດນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າເລີ່ມແບບມີຄວາມແບບມີອາລົມຕາມກັບເຫດການໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ ແລະ ຫຼາຍໆຄົນກໍອາດຈະສົງໄສເນາະວ່າ ເຫດການໃນຄັ້ງນີ້ໃຜຖືກໃຜຜິດ ແລະກະຕົ້ນປາຍສາເຫດມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຈຶ່ງເກີດການປະທະ ຫຼືວ່າເກີດຄວາມບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນໃນເຂດຊາຍແດນບ່ອນນີ້. ມື້ນີ້ກະຖືວ່າໄດ້ເຫັນຂ່າວໜຶ່ງຢູ່ໃນຊ່ອງຕິກຕັອກທຸກຄົນ ທີ່ວ່າເພິ່ນມາອະທິບາຍກ່ຽວກັບບັນຫານີ້ເນາະ ທີ່ວ່າເກີດຂຶ້ນ ກະເລີຍຊິມາເວົ້າມາແຊ ແລະກະມາວິເຄາະຕັດສິນນຳກັນເນາະທຸກຄົນວ່າໃຜຖືກໃຜຜິດ ແລະກະມາເບິ່ງຕົ້ນປາຍສາເຫດກັນທຸກຄົນ ແລະກະມາຄິດວິເຄາະນຳກັນເນາະທຸກຄົນ ກ່ຽວກັບບັນຫານີ້. ເບິ່ງກັນທຸກຄົນກັບຜູ້ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກະເປັນນັກຂ່າວທີ່ວ່າເພິ່ນມາເລົ່າເລື່ອງນີ້ໃຫ້ຟັງ.
นี่คือเรื่องราวความขัดแย้งของไทยกับกัมพูชาที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เชื่อว่าตอนนี้หลายคนน่าจะเห็นข่าวกัน ใครยังไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้สรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายในคลิปนี้ครับ เรียกว่าเรื่องที่ร้อนที่สุดตอนนี้ครับ ก็ไม่น่าจะมีเรื่องไหนเกินความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชานะครับ โดยเหตุปะทุขึ้นในช่วงเวลาตี 5 45 นาที ของวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา บริเวณช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับ การปะทะเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10 นาที แล้วก็สิ้นสุดลงหลังการเจรจาระหว่างผู้บังคับบัญชาของทั้งสองฝ่าย เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักช่องบกก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหน ช่องบกนั้นเป็นพื้นที่พิพาทเรื่องเขตแดน อยู่ในพื้นที่รอยต่อสามประเทศนะครับ ไทย ลาว กัมพูชา หรือที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต แต่ช่องบกนั้นจริงๆ เป็นพื้นที่รอยต่อ แล้วก็มีความขัดแย้งด้านเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้นครับ หลายคนถามว่าทำไมไทยเนี่ยถึงขัดแย้งด้านดินแดนกับกัมพูชาบ่อย คำตอบง่ายๆก็คือ เขตแดนที่เป็นอยู่นั้นไม่ได้ชัด แต่ละประเทศก็อ้างสิทธิ์ แล้วก็ใช้แผนที่คนละฉบับกันครับ เรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ฝรั่งเศสยึดครองกัมพูชา แล้วก็มีการปักปันเขตแดนนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยการทำแผนที่ก็ยังไม่ได้พัฒนา ในขณะที่ชาติเจ้าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องการให้มีพื้นที่ในความครอบครองเนี่ยมากที่สุดครับ ก็เลยมีการปักปันเขตแดน ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีแนวชัดก็จะไม่ยากครับ อย่างเช่น หากมีแม่น้ำหรือว่ามีสันเขาอันเนี้ยตัดสินใจง่ายแบ่งง่าย อย่างเช่นกรณีอำเภอคลองลึกจังหวัดสระแก้ว ตรงนั้นก็จะใช้เป็นลำคลองธรรมชาติเป็นแนวเขตแดนครับ แต่ว่าส่วนที่ไม่มีอะไรที่ชัดเจน ก็จะมาดูแผนที่กัน ซึ่งกัมพูชานั้นจะใช้แผนที่ 1 ต่อ 200,000 ที่ทำขึ้นในสมัยฝรั่งเศสยังยึดครองครับ และไทยเคยเซ็นรับรองเอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้จะคล้ายๆกับกรณีปราสาทพระวิหารนะครับ ซึ่งแผนที่ 1 ต่อ 200,000 เนี่ยเป็นแผนที่ที่มีความละเอียดต่ำครับ ส่วนไทยเนี่ยโดยมากก็จะยึดแผนที่อัตราส่วน 1 ต่อ 50,000 ที่ละเอียดกว่า แต่กัมพูชาเนี่ยก็ไม่ยอมรับ ทำให้พื้นที่หลายส่วนเกิดการทับซ้อนกัน แล้วก็คลุมเครือยังตกลงกันไม่ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเป็นดินแดนของใครกันแน่ ทำให้เกิดปัญหาขึ้นในหลายครั้งครับ และช่องบกก็เป็นหนึ่งในนั้น และในปัจจุบันครับพื้นที่ดังกล่าวก็อยู่ในข้อตกลงว่าด้วยการรักษาสถานะตาม MOU 43 หรือบันทึกความเข้าใจของสองประเทศปี 2543 เพื่อป้องกันการปะทะ ในเช้าวันนั้นครับจากข้อมูลของฝั่งไทยเนี่ยบอกว่าทหารไทยเนี่ยพบว่าทหารกัมพูชากำลังขุดสนามเพลาะยาว 650 เมตรนะครับ มันก็คือเหมือนกับเป็นคูคลองนะฮะ จากต้นสัตบรรณถึงสามแยกลาว ในบริเวณเนิน 745 ซึ่งไทยเนี่ยมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงก่อนหน้าครับ จนเกิดการปะทะกัน โดยมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย ชื่อว่าจ่าสิบเอกสวนโรอัน แต่ว่าจากข้อมูลฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็อ้างว่าไทยเป็นคนเปิดฉากยิงก่อน และยกย่องจ่าสิบเอกสวนนั้นเป็นวีรบุรุษ ทันทีที่เกิดครับ นายฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ได้ออกแถลงการณ์บอกว่ากัมพูชาไม่มีเจตนาบุกรุก แต่พร้อมปกป้องอธิปไตย และไม่ต้องการให้เกิดการสู้รบ เขาหวังว่าจะเห็นผลที่ดีจากการเจรจาระหว่างผู้บัญชาการทหารของทั้งสองฝ่าย แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ เมื่อเกิดเหตุตึงเครียด ดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศจะเขม็งเกลียวมากขึ้นนะครับ มีการเผยแพร่ภาพการขนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปในพื้นที่ใกล้เคียงของทั้งสองประเทศ โดยมีภาพแล้วก็คลิปเป็นจำนวนมากในโลกออนไลน์ จนกองทัพภาคที่ 2 ของไทยที่ดูแลบริเวณนั้นเนี่ยต้องขอความร่วมมืองดโพสต์ภาพครับ ต่อมาทั้งสองประเทศก็มีความพยายามที่จะเจรจาแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี โดยทางผู้บัญชาการทหารบกของไทยครับ ก็ได้หารือร่วมกับผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชา เมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมาครับ ระหว่างวันของการเจรจาเนี่ยก็มีข่าวเรื่องของการเคลื่อนพลออกมาเรื่อยๆ แต่จุดที่ดูเหมือนจะทำให้สถานการณ์ของเรื่องนี้ร้อนขึ้นมาอีก ก็คือคำแถลงของสมเด็จฮุนเซน ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานวุฒิสภา และเป็นประธานองคมนตรีของกัมพูชาครับ แล้วก็ยังเป็นบิดาของนายกฮุนมาเน็ต อีกด้วยนะครับ โดยเขาได้บอกว่าทั้งสองประเทศกำลังแก้ไขปัญหาผ่านการเจรจาสำหรับอาวุธที่เข้าไปในชายแดนนั้น ไม่ได้มีไว้ก่อสงคราม แต่เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้าย สมเด็จฮุนเซนบอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นไม่ใช่นโยบายของรัฐบาลไทย และกระทรวงกลาโหมของไทย แต่อาจจะเกิดจากบุคคลหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง เขาบอกด้วยนะครับว่าอาวุธที่นำเข้าไปนั้นเนี่ยไม่ได้มีไว้โจมตีประเทศไทย แต่หากถูกรุกรานก็จะใช้สิทธิ์ในการปกป้องดินแดน และอธิปไตยของชาติ สมเด็จฮุนเซนนั้นยังบอกด้วยนะครับว่าบริเวณที่เกิดเหตุปะทะเนี่ยเขาเคยไปเยือนมาแล้วในปี 2552 แล้วทำไมไทยถึงบอกว่าเป็นดินแดนของไทย จุดนี้เองครับที่ทำให้ประชาชนทางฝั่งไทยก็ไม่ค่อยพอใจครับ เขาเนี่ยยังได้ตอบคำถามผู้ที่ถามว่าหากไทยบุกปราสาทนครวัดจะเป็นอย่างไร อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นคำถาม ไม่ใช่สมเด็จฮุนเซนนั้นยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเอง เขาบอกว่าหากกองทัพไทยต้องการบุกนครวัด ก็จะแสดงให้สหประชาชาติเห็นว่าเป็นการรุกราน และจะใช้กองทัพทำลายกองทัพไทย และแม้กัมพูชาจะไม่มีกองทัพอากาศ แต่ก็มีตาข่ายฟ้า ซึ่งเป็นปืนต่อสู้อากาศยาน ซึ่งขณะนี้กัมพูชานั้นมีปืนป้องกันภัยทางอากาศที่ดี อันนี้ต้องขอให้ข้อมูลนะครับว่าตาข่ายอากาศที่สมเด็จฮุนเซนพูดถึงเนี่ยคือจรวดต่อสู้อากาศยาน KS-14 ครับ ที่กัมพูชาเนี่ยเพิ่งได้รับมอบจากจีนมา ซึ่งเป็นระบบจรวดต่อต้านอากาศยาน มีระบบเรดาร์ที่คอยค้นหาเป้าหมาย แต่มีข้อมูลว่าไทยนั้นก็คุ้นเคยกับระบบนี้นะครับ เพราะว่าซื้อมาจากจีนเหมือนกัน สมเด็จฮุนเซนนั้นยังเรียกร้องให้ประชาชนสนับสนุนกองทัพ เพื่อแสดงความสามัคคี และยกย่องทหารทุกนายในแนวหน้า แต่ว่าสถานการณ์ที่เดือดและดูเหมือนว่าจะเป็นความไม่ลงรอยและชิงไหวชิงพริบในทางการทูตและการข่าวกับมวลชนของประเทศตัวเอง คือหลังการเจรจาของผู้บัญชาการทหารบกทั้งสองฝั่งครับ ไทยเปิดเผยบอกว่ามีข้อตกลง 3 ประการ คือ 1. ให้ทั้งสองฝ่ายแก้ปัญหาครั้งนี้ผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วม JBC ซึ่งจะจัดขึ้นภายใน 2-3 สัปดาห์ 2 ครับ ให้ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะอยู่ในจุดที่เหมาะสมเพื่อลดการเผชิญหน้ากันในพื้นที่ชายแดน และ 3 ครับ ให้ทั้งสองฝ่ายรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ และใช้ความอดทนอดกลั้นในการแก้ปัญหาต่างๆ แต่ปรากฏว่าในช่วงเย็นครับ กัมพูชากลับออกแถลงการณ์ผลการเจรจา และมีข้อที่ 4 เพิ่มมาด้วยครับ ก็คือกัมพูชาจะไม่ถอนกำลังหรือวางอาวุธ โดยไม่ติดอาวุธณจุดที่เกิดการปะทะ เพราะบริเวณดังกล่าวกัมพูชาได้ครอบครองมาตั้งแต่ก่อนมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการรังวัดและกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างไทยกัมพูชาในปี 2543 เมื่อเป็นแบบนี้ครับ คนก็สงสัยว่าสองฝ่ายเนี่ยอุตส่าห์ประชุมกันเข้าใจตรงกันหรือไม่ และโดยเฉพาะไอ้ข้อที่ 4 ของกัมพูชา เป็นการยืนยันว่าจะไม่ถอนกำลังออกจากจุดเกิดเหตุ แต่ว่าทางไทยเนี่ยบอกว่าทั้งสองจะอยู่ในจุดที่เหมาะสมเพื่อลดการเผชิญหน้าทำให้วันต่อมาครับทางการไทยได้เผยแพร่แถลงการณ์ฉบับเต็ม โดยข้อแรกเป็นการแสดงความเสียใจต่อความสูญเสีย และย้ำว่าทั้งสองประเทศนั้นมีเจตนาเพื่อเจรจาให้ยุติความขัดแย้ง รวมถึงจะไม่มีการรุกรานอธิปไตยของกัมพูชา ข้อ 2 ครับบอกว่าเห็นตรงกันว่าจะใช้กลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ JBC ในการแก้ไขปัญหา และจะได้ข้อสรุปใน 2 สัปดาห์ โดยปัจจุบันครับทั้งสองฝ่ายก็ได้ตกลงที่จะเคลื่อนออกจากพื้นที่ที่เคยปะทะกัน เพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ ข้อ 3 ครับ ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝั่งกำชับว่าจะดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัด โดยผบ.ทบ.กัมพูชาย้ำนะครับว่าหากมีผู้ใดฝ่าฝืนข้อตกลง จะย้ายกำลังออกจากพื้นที่ทันที และยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาสามารถควบคุมและสั่งการหน่วยงานทุกหน่วยได้อย่างเด็ดขาด และข้อ 4 ครับ ระบุว่าการเจรจาเป็นไปด้วยดี และบรรลุข้อตกลงที่จะถอนกำลังออกจากจุดที่ปะทะ และคงกำลังอยู่ในที่ตั้งเดิม รอผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ขณะที่แม้ความคืบหน้าจากแนวหน้าของทั้งสองฝั่งจะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ดูเหมือนว่าในโซเชียลมีเดียของทั้งคนไทยและกัมพูชาตอนนี้เดือดจัดไม่น้อยนะครับ โดยต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ยืนยันในจุดปะทะว่าเป็นพื้นที่ของตนเอง โดยฝ่ายโซเชียลมีเดียไทยครับก็มีการรณรงค์ตามคำเรียกร้องของกองทัพ ไม่ให้แชร์ภาพหรือคลิปการเคลื่อนกำลังของไทย ส่วนโซเชียลกัมพูชาก็มีการแชร์รณรงค์ไม่ให้ใช้สินค้าไทยครับ ยังไงก็ตามครับ สิ่งที่ควรระวังในขณะนี้จากคำเตือนของรัฐบาลทั้งสองประเทศ คือการมีผู้ไม่หวังดีที่จะจุดกระแสชาตินิยมสุดโต่งหวังใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ ซึ่งเราทุกคนก็ควรระวังเช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ เอามาสรุปให้ฟังเผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจว่าตอนนี้ไทยกับกัมพูชาเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่เนาะทุกคน นี่ก็ถือว่าเป็นข้อสรุปที่ว่าเพิ่นเล่ามาหย่อๆให้เข้าใจง่ายเนาะ เกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งของไทยและกัมพูชาในครั้งนี้ ถ้าเฮาจะสรุปจากการฟังที่ว่าเพิ่นอธิบายมาเมื่อกี้นี่ เฮาก็สรุปได้ว่าจากที่บ่าวแมนไซ จากความคิดของบ่าวแมนไซนี่ คิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายกัมพูชาเนาะ ที่ว่าบุกรุกพื้นที่ที่ว่าในอนุสัญญาหั้นก่อนเนาะ เพราะว่าในเขตแดนที่ว่ามันยังมีข้อพิพาทเนาะ บ่ทันตกลงกันได้ ก็ถือว่าเพิ่นยังบ่ทันตกลงกันได้ในเขตนี้ ที่ว่า บ่สามารถตัดสินได้ว่าสิให้ผู้ใดมีสิทธิ์ในเขตนี้ เพิ่นก็เลยยกเอาสัญญาตัวนี้มาว่าบ่ให้ไผเข้ามาข้องเกี่ยวกับในเขตแดนตัวนี้เนาะ ก็ถือว่า แต่ว่าทางฝ่ายกัมพูชาก็ได้เข้ามามีการขุดคูคลองหั้นเนาะ ขุดคูคลองหั้น เป็นคลองยาว ที่ว่าเข้ามาบุกรุกพื้นที่ในพื้นที่ต้องห้ามหั้นเนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดให้ทางทหารฝ่ายไทยก็ได้ตักเตือนเนาะว่าบ่ให้เฮ็ด ให้หยับออกจากพื้นที่นี้เนาะ แล้วก็ถือว่ามีการตกลงกันบ่ลงรอย แล้วก็มีการปะทะกันเกิดขึ้น ก็เลยเฮ็ดให้มีความสูญเสียเกิดขึ้น ก็คือทหารทางฝ่ายกัมพูชาหั้นเสียชีวิตไปคนหนึ่ง ก็ถือว่าเฮาก็ได้ฟังแต่ทางฝ่ายไทยเนาะ ทางข่าวทางฝ่ายไทย แต่ว่าข่าวทางฝ่ายกัมพูชาเฮาก็ยังบ่ทันฮู้ข้อมูลเนาะว่าสิเป็นจั่งใดคือกันหรือบ่ แต่ว่าจากเห็นภาพและก็จากการอธิบายของผู้นี้ก็น่าจะประมาณทำนองนี้เนาะ เพราะว่าเฮาก็เห็นเนาะ ภาพที่ว่าทหารกัมพูชาเพิ่นได้มีการขุดคูคลองในเขตที่ว่าต้องห้ามเนาะ ถือว่าเป็นเขตที่ว่าปักปันเขตแดนกันยังบ่แล้วเนาะ เพราะว่าชายแดนระหว่างกัมพูชากับไทยนี่มันก็สิยากแน่เนาะ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นคือฝั่งลาว ฝั่งลาวกับไทยนี่มันยังมีน้ำของที่ว่าแบ่งกั้นกันเนาะ ก็ถือว่าง่ายต่อการปักปันเขตแดนในอนุสัญญาฝรั่งเศสเนาะ ที่ว่าปักปันเขตแดนให้ระหว่างลาวไทยเนาะ ก็ถือว่าง่ายแน่สำหรับทางฝ่ายลาวไทย แต่ว่าทางกัมพูชานี่มันสิเป็นทางบกเนาะ จะเป็นป่า ก็ถือว่ายุ่งยาก ก็เฮ็ดให้ทางฝ่ายไทยกับกัมพูชานี่ก็ค่อนข้างว่ามีการปะทะ หรือว่ามีปัญหากันตลอดเนาะ ในเขตการปักปันชายแดน คือแต่ก่อนนี่เฮาสิเห็นเมื่อ 10 ปลายปีก่อนเบาะ ก็มีการปะทะกันเนาะ เขาพระวิหารเนาะ ก็ถือว่าผิดกันเรื่องเขาพระวิหารหั้นเนาะ ก็ถือว่ายังบ่ลงรอยกันเนาะ เรื่องตัวนี้ก็ถือว่าขัดแย้งกันมาตลอดทุกคน และมาเทื่อนี้ก็ถือว่ามีการขัดแย้งกันอยู่ในตัวนี้อีกเนาะ ก็ถือว่าเป็นผลเสียเนาะ เมื่อมีการขัดแย้งกัน ไผก็บ่ยอมไผ ซึ่งว่ากัมพูชานี่ก็ <laughs> บ่ยอมไทยจักดี้เนาะ ก็บ่ยอม ก็ว่าดินของ ก็ว่าเป็นของทางฝ่ายกัมพูชา ทางฝ่ายไทยก็เป็นของฝ่ายไทยเนาะ แต่ว่าด้วยความแบบว่าไทยก็บ่อยากแบบมีปัญหาเนาะ ก็บ่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเนาะในพื้นที่นั้น เพื่อบ่เกิดปัญหา แต่ว่า เฮาสิเห็นข่าวแต่ละเทื่อส่วนใหญ่ก็เป็นแบบฝ่ายกัมพูชาเข้ามาบุกรุกพื้นที่ที่ว่ายังต้องห้ามหั้นนะทุกคน ก็ถือว่าสิเกิดปัญหากันอยู่ตลอดเนาะ แต่ว่านี่ก็บ่ได้อวยหรือว่าบ่ได้เข้าข้างทางฝ่ายใดทุกคน มื้อนี้ก็ฟังจากเหตุผลนี่ที่ว่าในข่าวที่ว่าช่องที่เพิ่นอธิบายนี่เนาะ เฮาก็คิดว่าน่าจะทางฝ่ายกัมพูชานี่เข้ามาบุกรุกพื้นที่ต้องห้ามนี่ก่อนเนาะทุกคน และความขัดแย้งนี่เนาะ ผู้ใดก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ว่าทางทหารทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าเพิ่นก็ด้วยความฮักชาติเนาะ ต่างฝ่ายก็ต่างฮักชาติเนาะทุกคน ก็อยากรักษาอธิปไตยของตัวเองเนาะ ก็บ่ติทุกคน แต่ว่าก็สำหรับบ่าวแมนไซก็อยากส่งกำลังใจเนาะ ให้ทั้งสองประเทศก็ค่อยๆอดทนไปนำกันเนาะ ก็บ่อนใดที่ว่าปักปันเขตแดนกันบ่ทันแล้ว ก็ถือว่าแบ่งให้มันเป็นโซนต้องห้ามไปก่อนเนาะทุกคน ก็ถือว่าเพื่อความบ่เกิดความสูญเสียหั้นนะทุกคน เพื่อบ่เกิดความสูญเสีย ก็เพราะว่าทั้งสามประเทศ สี่ประเทศนี่เนาะ บ่ว่าจะเป็นลาว เมียนมา กัมพูเจีย ไทยเนาะ ก็ถือว่าถือศาสนาพุทธ เรื่องการสู้รบนี่ก็ คันสิเว้าก็เว้าเรื่องแสงยานุภาพ หรือว่าความเก่งกาจนี่ก็บ่แพ้กันดอกเนาะ แต่ละประเทศก็ถือว่ามีความเข้มแข็ง แต่ว่าสำหรับไทยก็อาจสิเป็นประเทศใหญ่ และก็มีแสงยานุภาพที่ว่าค่อนข้างว่าทันสมัย และก็กองทัพใหญ่กว่าหลายๆประเทศในอาเซียนเนาะ แต่ว่าถ้าว่ามันเกิดปัญหาจั่งซี้ เฮาก็บ่อยากให้มันเกิดเนาะทุกคน คนเมืองพุทธก็ถือว่าบ่อยากให้มันมีปัญหาแบบนี้หั้นแหละ เวลาเกิดสงคราม การฆ่าคนคนหนึ่งนี่มันยากเนาะ มันก็บ่ได้คือกับบ่อนอื่นเนาะ สำหรับคนพุทธเฮา แต่ว่าถ้าเว้าถึงปัญหา ถ้าว่ามันหลีกเลี่ยงการปะทะ หรือว่าเกิดสงครามกันแท้ๆนี่ ถ้าถามบ่าวแมนไซคิดว่าประเทศใดจะชนะนี่ บ่าวแมนไซก็คิดว่าน่าจะบ่สู้ไทยเนาะ เพราะว่าไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ว่ามีกองทัพก็ค่อนข้างใหญ่เนาะ แล้วก็มีความชำนิชำนาญ แล้วก็มียุทโธปกรณ์ หรือว่ากองทหารอาวุธต่างๆ ที่ว่าค่อนข้างว่าทันสมัย และหลายๆอย่างก็ไทยก็ผลิตได้เองเนาะ บ่ว่าจะเป็นรถถัง แล้วก็ปืนบางชนิดเนาะ ไทยก็สามารถผลิตได้เอง แล้วก็มีระบบป้องกันอากาศเนาะ ทางอากาศก็มีเนาะ แบบตอร์ปิโดหยังก็มี และก็ มีระบบหลายๆอย่าง คือเฮาเห็นหั้นแหละ ไทยก็ซ้อมรบกับอเมริกา ซ้อมรบกับเกาหลี ซ้อมรบกับมหาอำนาจอยู่เรื่อยๆเนาะทุกคน แต่ว่ากัมพูชาก็ซ้อมรบคือกันเนาะ ส่วนใหญ่กัมพูชาก็สิซ้อมรบกับทางจีนแล้วก็รัสเซีย แต่ว่าถ้ามาเทียบขุมกำลังหรือว่าความยิ่งใหญ่ของกองทัพนี่บ่สู้ไทยแน่นอนเนาะ เพราะว่าเรื่องประชากรหรือว่าขนาดเศรษฐกิจนี่ก็ต่างกันแล้ว ต่างกันหลายเลยเนาะ เพราะว่าคือเฮาเห็นหั้นแหละ กัมพูชาก็เป็นประเทศที่บ่ได้ใหญ่เนาะ มีประชากรเพียงแต่ประมาณ 15 ล้านคนเท่านั้น มาเทียบกับไทยก็ 60-70 ล้านคน ขนาดเศรษฐกิจต่างกัน <laughs> ທຶນກອງທັບก็ต่างกันทุกคน มันเห็นเนาะ คันว่าอันนี้ แต่ว่าบ่อยากให้มันเกิดเนาะทุกคน สำหรับสงครามมันก็มีแต่ความสูญเสีย ยิ่งเฮาเป็นคนเมืองพุทธ มันก็ยิ่งบ่ดีทุกคน ก็ควรเคารพในอธิปไตยต่อกันเนาะ ถ้าสิเว้าในมุมมองของบ่าวแมนไซก็อยากให้เคารพในอธิปไตย หรือว่าแผนที่ที่ฝรั่งเศสได้แบ่งเขตแดนหั้นแหละ เพราะว่าเฮาสิไปคิดเว้าถึงประวัติศาสตร์มาแต่ก่อน รุ่นสมัยศตวรรษที่ 13 14 15 มันก็บ่ได้ทุกคน เพราะว่าในยุคนั้นเนาะ หรือว่ายุคก่อนที่สิมีกฎหมาย หรือว่ามีองค์การสหประชาชาติต่างๆนี่ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ในเรื่องนั้น เฮาบ่อยากให้มาคิดถึงเรื่องเก่าๆว่าดินบ่อนหั้นเคยเป็นของประเทศนั้น เคยเป็นของประเทศนี้ เพราะว่าในยุคนั้นมันต่างกันเนาะ ในยุคนั้นมันก็เป็นยุคที่ว่าบ่ทันได้มีองค์การสหประชาชาติ บ่ทันมีกฎระเบียบของโลกเนาะ มันเว้าเรื่องประเทศใดหรือว่ากลุ่ม หรือว่าอาณาจักรใดที่ว่าแข็งแรงก็สามารถล่าอาณานิคมได้เนาะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ ผู้ใดแข็งแรงผู้นั้นก็อยู่รอดในสมัยนั้น เฮาต้องยอมรับในจุดนี้ เฮาสิไปเว้าคืนว่าบ่อนนี้เคยเป็นของเฮา บ่อนนั้นเคยเป็นของเฮา มันบ่ได้ เฮาต้องมาเคารพในหลังที่ว่ามีองค์การสหประชาชาติ ในความคิดของบ่าวแมนไซเนาะ เพราะว่าในยุคก่อนหั้นมันเว้าเรื่องผู้ใดแข็งแรงผู้นั้นก็สามารถมีอาณาจักรที่ใหญ่ได้ เพราะว่ามันบ่ทันมีกฎระเบียบ คันคือมาปัจจุบันนี่ ถ้าสิมาเทียบเนาะ ถ้าว่าล้มเลิกกฎระเบียบแหม เบิ่งอันนั้น ประเทศใหญ่นี่ก็ยึดประเทศน้อยเบิดแม่นบ่ แต่ว่าในปัจจุบันนี่มันก็มีองค์การสหประชาชาติที่ว่าเพิ่นรับรองแล้วว่า ປະເທດໃດເປັນຈັ່ງໃດ ປະເທດໃດເປັນຈັ່ງໃດ ເຮົາຊິໄປຄິດຄືນວ່າບ່ອນນີ້ເປັນຂອງເຮົາ ບ່ອນນັ້ນເຄີຍເປັນຂອງເຮົາ ມັນບໍ່ໄດ້ເນາະທຸกคน ເພາະວ່າໃນຍຸກກ່ອນມັນເວົ້າເລື່ອງໃຜແຂງແຮງຄົນນັ້ນກະຊະນະ ປະມານນີ້ທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກະເວົ້າຍາວໄປຫຼາຍເຕີບເນາະ ສຳລັບການສະຫຼຸບຂ່າວນີ້ເນາະ ກະຖືວ່າເປັນອີກຂ່າວໜຶ່ງທີ່ວ່າບ່າວແມນໄຊເອົາມາເວົ້າມາເລົ່າໃห้ทุกคนได้ຮັບຊົມຮັບຟັງກັນເນາະ. ຖືວ່າສำหรับในคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคน ถ้าผู้ใดมักหรืออยากสนับสนุนกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อทุกคน และตอนนี้บ่าวแมนไซก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบใจ ขอบคุณ และก็สบายดี.